สวัสดี เย็นวันศุกร์นะครับ ขอสวัสดีทุกคนที่กำลัง เลิกงานหรือว่ากำลังออกไปเที่ยวหรือว่า กำลังเตรียมตัวกลับบ้านกลับไปหาที่บ้านหรือเตรียมตัวออกไปเที่ยวไปหาเพื่อนๆ นะครับ ก็ ตอนนี้เพิ่งถ่าย เซียนหรั่ง เฮ็ดอย่างเซียนหรั่งเสร็จ กำลัง กลับบ้านอยู่ นะตอนนี้ เพราะว่าเราไปถ่ายกัน นอกกรุงเนาะ รายการพี่แกเขา ต้องไปทำนู่นทำนี่สนุกดีวันนี้ ไป จับวัตถุดิบมายังไม่ใช่เลยว่าเป็นอะไร แล้วก็ทำกับข้าวกัน อร่อย เอาจริงป่ะ พี่แกทำกับข้าวอร่อยมาก มากแบบมากมาก เนี่ยเพื่อนผมเนี่ย กินหมดเลย รายการไม่ถ่ายแล้วไม่เอาอะไรแล้วกินอย่างเดียวเลย แต่ตอนนี้ก็ไม่เอาอะไรเลยด้วย นอนอย่างเดียว เหนื่อย งานผมแต่ก็ไม่มีอะไรหรอก วันนี้น้อยๆ สนุกสนุก และอยากจะมาบอกทุกคนว่า พรุ่งนี้ อี พี แรกนะครับมีสติหน่อยคุณที ใช่
ยังโนเพื่อนไลฟ์บอก
สวัสดีครับ
ดีครับ วันนี้พวกเราไปถ่ายเซียนหรั่งกันมานะฮะ
ครับผม
พรุ่งนี้ก็เป็น วันของซีรีส์พวกเราแล้ว
ใช่ครับพรุ่งนี้ออน อี พี แรกครับผม
ที่แรกแล้วนะครับผมจังหวะนี้
ใช่
ฝากด้วยนะครับ
ครับผมก็ มีสติหน่อยคุณที First อี พี
ใช่ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปินะครับ
ใช่แต่เอาจริงๆก็คือไปดูกันที่ที่ไอเนี่ยแหละ ไอ ซีอี
ใช่
เนี่ยแหละ
ฝากด้วยนะ
ตื่นเต้นป่ะ
ตื่นเต้น คนจะได้เห็นแล้วว่าคุณทีเขาไม่ค่อยปกติขนาดไหน
เป็นเรื่องที่ดีป่ะวะ
เรื่องที่ดีแหละก็หวังว่าจะเป็นซีรีส์ feel good ในช่วงสิ้นปีของทุกๆคนละกันตื่นเต้นเหมือนกัน
ใช่ จริงๆแล้วมาไลฟ์คือไม่มีอะไรเลยมาเตือนสติทุกคนว่า
ห่างหาย พรุ่งนี้เตรียมใจกันดีๆนะครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมดูซีรีส์ด้วยก็ ขอให้มัน คนดูแล้วสนุกอ่ะ
คนดูสนุกใช่จริงๆแล้วก็
เออ ขอให้คนดูแล้วชอบ
ก็พรุ่งนี้ก็ถือว่ามาสร้างเสียงหัวเราะด้วยกันแล้วกัน
ใช่
ใช่
เพราะ
ยาวๆ
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนทางบ้านจะ
ชอบไหม
เรียกกันยังไงแล้วเอาจริงๆคือคนที่
ใช่
ไม่ได้ดูวาย
ก็สามารถดูได้
จะจะชอบยังไงเออจะชอบยังไง
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเอาจริงๆเรื่องนี้มัน มันเป็นเรื่องเนาะ
มันมันในเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องมันจะค่อนข้างแบบนำพาไหลไปเรื่อยๆก็ฝากด้วยนะครับทุกคน
ใช่ ใช่ถือว่าเป็น ส่งท้ายปี ได้ป่าวะ ใช่เพราะว่าเราจบปีหน้า
ส่งท้ายปีใช่เราจบปีหน้า ก็เป็นซีรีส์ feel good ท้ายปีก็จะเป็นช่วงปีใหม่คริสต์มาสแล้วยังไงก็ถือว่าดูซีรีส์เรื่องนี้เป็นช่วงสิ้นปีไปได้ก็หวังว่าจะมีความสุขกัน
ใช่ ใช่ แฟนๆคนไหน ได้โบนัสท้ายปีแล้วก็เก็บโบนัสไว้แล้วกัน <laughs> ปีหน้ามี
เออ จุกจุก
<laughs> มีให้
จุกจุกยังไงให้ติดตามจุกจุก
มีให้เสียตังค์จุกๆเออ
ใช่แล้วปีหน้ามีติดตามจุกจุก
มีให้เสียตังค์จุกๆทั้งปีเลยก็
ใช่
เป็นสิ่งที่ดีไหมนะ
ก็ถ้าคิดถึงกันก็ก็ดี
ก็ ก็เออถ้าคิดถึงเออถ้าคิดถึงกัน
ถ้าคิดถึงกันก็มา
ก็ก็มาหากันแล้วกันนะครับผม คุณทำหัวใจได้ไหมได้โปรด
เนี่ยหัวใจ หัวใจโอเคป่ะ
<laughs> พี่หญิงเขียนว่าเบา
เบาเบาไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาแค่บอกแค่เฉยๆว่าโหรถติดมากเลยอะ
ไอ้รถติดมาก
ดีนะกูไม่ได้กลับบ้านเนี่ย เออ
รถติดมากตอนนี้
เอ้ย แค่บอกเฉยๆว่า เออ เตรียมเตรียมเงินไว้เฉยๆใช่ใช่ยาวๆยาวๆถ้า
เตรียมเงินไว้ ยาวๆเดี๋ยวเจอกันยาว
<laughs> ครับผม ก็เผื่อมาเจอกันเผื่อมาเจอกันได้เผื่อมาเจอกันได้
ๆเจอกันยังไงก็ได้เจอกันพรุ่งนี้แน่นอน
จริงพรุ่งนี้ก่อนละหนึ่งวัน
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวมีอีกหลายอย่างที่ให้ดูกันนอกจากซีรีส์
แน่นอน อีก
อะไร อะไรนะ
แน่นอนอยู่แล้ว ติดตามไปจุก
เพราะ มีวันนี้วันนี้เรามีถ่ายถ่ายเซียนหลังเนาะ
ๆใช่วันนี้ถ่ายเซียนหลัง
ไอ แล้วก็เดี๋ยวนี่มีถ่ายสกาเลต ไปเรื่อยๆของคุณปอนเขามีโปรเจกต์ลับของเขาอีก
ใช่ มีแจ๊ส อีกมากมาย
เออโปรเจกต์ลับโปรเจกต์ลับ
ได้สิ
แล้วก็ของคุณ แจสเปอร์ ก็มีอีกมากมาย
อีก มากมาย
ครับผม แล้วก็มี งานตปท อีกมากมายโอ้ยคิดแล้วเหนื่อย
มากมาย เดี๋ยวเราได้ไปเจอทุกคนอีกอีกยาวๆแน่นอน
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ มีอีกมากมาย เลยนะครับผม
อ่า
มีคนบอกว่าเอ้ยจีจีจ๋ามา
ไม่เจอ
เออทำไมเขาเรียกเราเรียกเขาว่าจีจีจ๋าวะกูเพิ่งเห็นว่าไอ
นี่อ่านนี่
จี เขามันคือจีจ๋าจ๋า
ไม่รู้เหมือนนี่เรียกเขาจีจีจ๋ามาตั้งนาน
เพิ่งรู้ว่าเขาชื่อจีจ๋าจ๋าไม่ใช่จีจีจ๋า
จีจีจ๋า แต่วันนี้สนุกนะ
เออสนุกดี
มาถ่ายรายการโห ได้แบบได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะเลย แล้วก็แบบเขาเรียกว่าปกติเราสายปรุงอาหารเนี่ยเราเราแล้วเราได้กินแบบ
เออ
ของอร่อยอ่ะโหอร่อยมาก
โหวันนี้อร่อยมาก ลาบ ลาบพี่แกอร่อยจัด
ลาบปลา ลาบจริงอร่อยสุดๆรอดูเลย
จริง ทำกับข้าว พี่แกทำกับข้าวอร่อย
พี่แกทำของเราอร่อยมาก
อร่อยแล้วก็เพิ่งรู้ว่าพี่แกกับพี่อู
เป็นรู้จักกันมาแล้วใช่อูจัสเปอร์
รู้จักกันอยู่แล้วเออ เป็นเพื่อนกัน อูจัสเปอร์เป็นคนขอนแก่นเหมือนกันกับพี่โน่ไง
ใช่
ก็เลยตอนท้ายเพิ่งรู้ว่าเขาสนิทกันเลย
สนิทกันเลย
เหมือนกันแหละ ก็แต่ก็ make sense นะ เพราะว่าจริงแล้วพี่อู๋ก็เท่าไหร่ยี่สิบหกป่ะหรือยี่สิบเจ็ด
พี่อู๋น่าจะยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ใกล้ๆพี่พี่
พี่โน่เมื่อกี้เขาบอกว่าเขายี่สิบแปดป่ะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเออก็ก็ห่างกันสองปี
ยี่แปด ยี่แปดยี่แปดยี่เก้า สองปี
ใช่ก็ใกล้ๆกัน นะ เออ มีอะไรอีกวะ อ๋อมีเพลงเพิ่งปล่อยไปเนาะ แค่คนขี้เหงา
เป็นคนขี้เหงาใช่ก็ เห็นว่าทุกคนชอบกันก็ต้องขอบคุณมาก
ได้เฮ้ยแต่จริงแล้วเราสองคนชอบกันตั้งแต่ฟังแรปแรกกันนะ
ๆใช่ใช่ใช่จริงๆฟังเพลงเสร็จตั้งนานแล้วนะใช่แล้วก็แล้วก็พอได้แบบ
ใช่ เพลงเสร็จตอนเราเริ่มถ่ายคุณทีด้วยซ้ำอืม
เริ่มถ่ายคุณที ใช่แล้วพอแบบได้ได้มาลองแล้วพอมาเข้ากับตัวแบบซีรีส์ก็รู้สึกว่าเออมันมันเข้ากันมาก
ใช่ ใช่ แล้วก็ ไอ ทีโฮลี่มันเดย์
ๆพิธีเออเใช่
ภูธันวา กับ เอ่อ กับทีมเขาแต่ง ชื่ออะไรนะ Wipe Up ทีม Wipe Up แต่งใช่ใช่
ว่า yes ใช่
ก็ก็ไปอัดกันมา ก็ไปเจอกันมา
ใช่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 
ก็วันนั้นก็ได้เจอทั้งทีทั้งพลู
ใช่แล้ว
ก็เลยนั่นแหละออกมาเป็นเพลงนี้นะครับผมก็ เออดีช่วงนี้ปล่อยเพลงเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่มันเป็นช่วงที่
ดาวของฉันกับ
ดาวของฉันกับ
คุณที
เพลงทีจะได้มีเพลงแบบให้แฟนๆทุกคนได้ได้มาร้องด้วยกันด้วย
ใช่ใช่ ก็เผื่อใครไปดู First อี พี พรุ่งนี้ก็มาลองด้วยกันได้
ใช่แล้ว
ใช่ใช่แล้วก็ อะไรว่า อะไรว่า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 
ก่อนนี้ก่อนหน้านี้พวกเราห่างหายกันไปนานเพราะว่าซุ่มถ่ายซีรีส์ด้วยทั้งคุณถ่ายสกาเลต
เออ จริง
หลายๆอย่างเลยก็เดี๋ยวเราจะได้เจอกันจุก
เนี่ย เฮ้ยมีพี่จังมาด้วยพี่จังมาดีครับ
ๆจาก
เอ้ยนี่ไงผมล่าสุดผมไปไอ้นี่มาร้องเพลงกับพี่จังมา
อ่า
แล้วก็เออ ไอ ไปคาราโอเกะ มาเดี๋ยวก็ จำไม่ได้ว่าลงหรือยังน่าจะยังไม่ลงเพราะเห็นป้ายอยู่แต่ใกล้ลงแล้ว แล้วก็จริงๆแล้วแอบไปเต้นอะไร ใหม่ๆมาด้วย ไปเต้นเพลงพี่จังมาด้วยอ่า
อ่า
อยู่ในเครื่องผมนะพี่ผมยังไม่ลืมนะเดี๋ยวผมลงนะ ไม่ต้องห่วงนะพี่ ก็เลยเดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวมีอันนั้นด้วยเดี๋ยวมีอันนั้นด้วย
ใช
เอ่อ ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก โอ้ คุณทีก็เหลืออีกสองคิวสุดท้ายเนาะ
คิวสุดท้ายก็ปิดกล้องแล้ว เร็วนะจริงๆ เพราะจำได้ว่าตอนแรกที่เราแบบ
จริงเร็ว
fitting แล้วก็
ใช่
อ่านบทกันอะช่วงประมาณต้นเดือนเจ็ด สี่เดือนแป๊บเดียวตอนแรกจะมาแล้ว
อืม ใช่
แต่คิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะครับก็ฝากด้วย
ใช่ สองคิวสุดท้าย พูดพูดได้ไหมพูดเถอะ
พูดได้
พูดได้แหละ กดดันเพื่อนดีกว่าสองคิวสุดท้ายรอเพื่อนอยู่ครับ
รอเพื่อนอยู่
รอรอเพื่อนสองคนอยู่ครับเพิร์ธซันต้าครับ
คิวยุ่งคิวยุ่ง
เพิร์ธซันต้าคิวแน่นกว่าใครเพื่อนเลยครับเพิร์ธซันต้า <laughs> มีสติหน่อยคุณทีรอเพิร์ธซันต้าอยู่ครับผม
รอเพื่อน สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ใช่ใช่ จริงแล้วเราเหลือเราเหลือไม่เยอะเลยนี่เราเหลือแค่ไม่กี่ซีนเองปะ
เราเหลือไม่ไม่กี่ซีนใช่
อืม อ่าอยากปิดแล้ว คุณ คุณเพิร์ธคุณซันต้าคุณช่วยมา ถ่ายกับพวกเราหน่อยไม่หรอกเราถึงแล้วเราพูดไปอ่ะมันก็มีวันถ่ายแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> เรามีวันถ่ายแล้วแค่รอส่งวันนั้นอยู่ แต่พรุ่งนี้มีแค่เราสองคนปะไม่มีเอสปะ
วันนี้มีแค่เราสองคนก่อน
ไม่มีเอสไม่มีบอนนี่เนาะ
ไม่มีเอสไม่มีบอนนี่
อ๋อ อืม แต่อยากให้ทุกคนเห็นมีสติหน่อยคุณทีจริงๆมันตลกดี
จริงๆแล้วว่าแค่แค่พรุ่งนี้ ดูด้วยกันและได้ยินเสียงหัวเราะของทุกคนอะ fulfill แล้วนะ
จริง จริง
ถึงแบบว่าผมอาจจะ ดูแปลกในเรื่องมากๆแต่ว่าแค่ได้ยินเสียงหัวเราะทุกคน happy แล้ว สำหรับพรุ่งนี้เพราะว่าเราพอจำได้อยู่ว่า อี พี หนึ่งมันเป็นยังไงอะด้วยความที่เราถ่ายทำกันมาเนาะเราก็ get อยู่ว่ามันจะมันจะก็สุดอยู่
อืม แล้วพูดพูดตรงๆไปเลยเรา react ไปบางส่วนแล้วอ่ะ
ใช่เรา react เราถ่าย react ไปแล้วบางส่วน
ถ่าย react ไปบางส่วนแล้วเพราะว่ามันมี
ใช่
ให้เดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ทุกคนดูกัน
มีไฮไลท์เยอะๆเลยที่แบบ
ใช่ใช่ใช่
คือตอนถ่ายว่าตลกแล้วพอตัดต่อใส่สกอร์เข้าไปอ่ะยิ่งตลกกว่าเดิม
ใช่แล้วก็กูให้เลย เอส เอ็ม วี พี number one
เอ็ม วี พี เลยล่ะกูให้เหมือนกัน
Scene Stealer
รอดูรอดูรอดู
แบบในทางที่ดีนะ
อันที่ดี
Scene Stealer ของจริง เอสเก็บทุกเม็ด
เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนกัน
ใช่
reaction เอฟ
ใช่แล้วก็เพิร์ธซันต้าก็ดีเรื่องนี้
ดีใช่
เอาจริงๆเพิร์ธซันต้าโคตรตลก
อืม จริงๆ
ใครจะไปคิดว่าซันต้ามันจะ ดูจ่องอะ
เป็นจุดเริ่มต้นไงซันต้าในเรื่อง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ทุกตัวละครแหละ
ก็ปกติเพิร์ธซันต้าคือ โหดกว่าใครเพื่อนแบบ look เขาดูโหดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ แต่ก็นั่นแหละก็ก็สนุกก็สนุกดีสนุกดี ก็ดีเดี๋ยวมี
ใกล้แล้วใกล้แล้วไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยได้ดูแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออจริงไม่ถึงยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
จริงสองทุ่มครึ่งเนาะ
คือประมาณยี่สิบห้าชั่วโมงก็ได้ดูแล้ว
ใช่ยี่สิบห้าอ่าใช่ใช่ใช่ เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ก็ขอให้คนดูชอบกันนะขอให้
สาธุ
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สาธุ
ฝากด้วยนะครับทุกคน
ขอคุณทีโกรธหน้าสั่นหน่อยสิ
ไม่พอใจ รอดูรอดูพรุ่งนี้มีเยอะ
พรุ่งนี้ใช่ใช่พรุ่งนี้มีเยอะพรุ่งนี้มีเยอะ
พรุ่งนี้เต็มเต็ม
ใช่แล้วก็พรุ่งนี้มีผู้กำกับณัฐพงศ์
เดี๋ยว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 ให้พวกกับรัฐบงเขาฝากพรุ่งนี้
มีพูดคุยกับผู้กำกับณัฐพงศ์ด้วยแล้วก็มี อะไรอีกหลายๆอย่างเลย อืม ดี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  Phuwin where ปอนนราวิทย์ นี่
อยู่นี่จ้ะ เธอจะเอาอะไรจ้ะ
อยู่นี่ฮะ คุณที give house please
Give house please. Oh, I have to work first นะ You have to work to get money to be rich ก่อนนะ แล้วค่อย buy house นะทุกคน
เออ cannot นะขอพระแม่ big fish นะ
เออ
พระแม่พระแม่ขอ big fish นะ
เออ
ครับผมก็ช่วยมาไลฟ์บ่อยๆหน่อยนะก็
ถ้าว่างก็จะมาถ้าว่างก็จะมาแต่ว่าช่วงนี้จะค่อนข้างยุ่งนิดนึง
ถ้าว่างก็จะมาใช่ ใช่จริงช่วงนี้ไม่ค่อยได้ ทำอะไรเพราะว่า ผมถ่ายสกาเลตไง
อืม
ผมบินไปเหนืออย่างเดียวเลย อาทิตย์หน้าก็บินเหนืออีกอะบินเหนือทุกอาทิตย์เลย
ใช่
ใช่เปลี่ยนจังหวัดไปเรื่อย
อืม
บินเหนือทุกอาทิตย์ของจริงอันเนี้ย แต่ก็สนุกดีนะสกาเลต สวยภาพสวยมากสวยแบบสวยจัดเลย แล้วก็ของ คุณปอนตอนนี้เขาวิ่งงานต่างประเทศเยอะ
งานเยอะใช่มีหลายอย่างเลยที่กลับมาจากมาเล
เพิ่งกลับมาจากมาเลดิ ใช่
ใช่ขอบคุณมากๆนะแฟนๆทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันยาวๆเหมือนกัน
จริง รถหรูมากค่ะ ฮะ โปรดใส่บริบทเพิ่มครับคุณพูดจริงหรือพูดเล่นครับผม
อันนี้ใคร
<laughs> มีคนเม้นมา เอ่อ อายุสิบสามเป็นหมามีได้ไหมเอ่ย
หนูตั้งใจแต่หนูหนูต้องตั้งใจเรียนกันนะ
ก็ได้แต่ว่า หนูอาจจะแค่อายุครึ่งหนึ่งของคุณปอนเขา
ใช่หนูเกือบจะครึ่งหนึ่งของพี่แล้วนะ เออเกือบครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ
<laughs> ได้แต่ว่าหนูอายุครึ่งหนึ่งของคุณปอนเลยนะ
นี่หนูสิบสาม
ก็ ก็ ก็ครับ ครับผม อืม เออ ท้ายปีเราทำอะไรบ้างวะ คุณที
ท้ายปีเราคุณทีมีสตาร์ลิมปิก
คุณที สตาร์ลิมปิก
แล้วก็งานต่างๆที่เดี๋ยวก็ได้จะประกาศแล้วก็อะไรต่างๆมากมาย
อืม ใช่ ไออีเวนต์เออ
ใช่อีเวนต์แหละ
ใช่อีเวนต์อีเวนต์ด้วยก็มาเจอกันตามอีเวนต์ได้
ใช่
ซึ่งกูก็จะไม่ได้ว่ามีเยอะหรือน้อย
ก็มีประมาณหนึ่งก็พวกเราทั้งคู่ก็เพิ่งว่าง
มีมีมีประมาณหนึ่งใช่ไหม
ใช่มีประมาณหนึ่ง
เออ
พวกเราทั้งคู่เพิ่งว่างพูดตรงๆนะก็คือก่อนหน้านี้คือจะมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราสองคนแบบแทบหายไปเลยเพราะว่าเราถ่ายคุณทีแบบ
อืม
ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสามวันบ้างสี่วันบ้างเพราะว่า
ใช่
จริงๆเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคุณทีเนี่ยจะมาในช่วงแบบคือจะให้ on air ในช่วงนี้อะไรเงี้ยเพราะก่อนหน้านี้ก็จะมีติดเรื่องแบบภารกิจการเรียนด้วยอะไรต่างๆนะก็เลยแบบมาช่วงนี้ก็เลยต้อง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เออเพิ่งสอบเสร็จนี่
ใช่เพิ่งสอบเสร็จ หลัง fan con ก็ดีครับดี
ใช่ รับดิปปีหน้าปะฮะ
สาธุ
เออ
เออสาธุ
นะครับผมแล้วก็ อะไรอีกนะอ่าใช่ก็เริ่มกลับมาแต่ว่าผมจะไม่อยู่หน่อยผมจะไปถ่าย Scarlet Scarlet Heart Thailand สนุกครับ มี ผมเริ่มมีรวมแต่ตัวปั่นๆอะ อันนั้นอะ
อืม
เพิร์ธณนนท์พี่วินโฟร์
โอ๊ต
พี่ตู พี่เตพี่ฟอร์ส
เจพี่ฟอสอ่า
ฉากใหญ่ยังไม่ถ่ายเลย โอ้ไม่อยากคิดสภาพ รอดูรอดูรอดู อืม TikTok เอ๊ะถ้าเกิดว่าอย่างนี้คุณทีคือจบ มกราเนาะ
มกราช่วงช่วงมกราใช่
ใช่ไหม เออเราอยู่กันยาวๆสองเดือนครึ่ง
เดี๋ยวใครคิดถึงพวกเราสองคนก็เนี่ยฝากคุณทีด้วยนะ ถ้าเกิดชอบมีความสุขกันก็แชร์ไปเพื่อนๆดูได้
ใช่ครับ ใช่ครับผม ก็ เอ่อลงรักคุณทีแล้วอย่าลืมพีทด้วยนะครับผมถึงแม้อาจจะไม่เบียวเท่าคุณที
โอ้ย ใครๆก็หลงรักพีทั้งนั้นแหละ
เอ๊ะเอ๊ะ
ตัวละครมันมีเสน่ห์ไงเนี่ยที่เราถ่าย react ไปก็รู้อยู่แล้วว่าตัวละครพีทมัน มีเสน่ห์จะตายโด เขาแบบมาเตือนสติคุณที ยังไงทุกคนก็ชอบอยู่แล้ว
อืม ครับผม ครับ can't wait for tomorrow ครับ we listen but we don't understand อ่า นั่นไง เออจะจะจะ ไปไหนอ่าพี่ออมสวัสดีพี่พี่กิฟต์สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับพี่ออม
ไปไหนไปไปเซ็นหลังมาพี่ เดี๋ยวได้ออน น่าสนใจมาก <laughs> ขอบคุณนะ ขอบคุณแล้วขอบคุณที่ใส่ใจ
อุ้ยใส่ใจ
ขอบคุณที่ใส่ใจ ครับนะครับผมก็ โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแล้วก็เจอกันยาวๆแล้วกัน
พรุ่งนี้เจอกันอยู่กันยาว
มีอีกหลายอย่างให้เราได้ on on วันไหนคะ on on พรุ่งนี้ค่ะ <laughs> on on พรุ่งนี้ครับ
ๆหนูคะหนูหนูซีรีส์ on พรุ่งนี้
on วันไหนครับ on พรุ่งนี้ครับสองทุ่มครึ่งครับเจอกันนะครับผมทุกวันเสาร์นะ
สองทุ่มครึ่ง อืม
แล้วก็เอ่อถ้าเป็นไม่ได้ก็อยาก จริงๆแล้วอยากอยากให้ทุกคนไปดู แบบ uncut มากกว่า
คัดมากกว่าในทางไอชีอี
ใช่
อืม
ถึงแม้ว่าอาจจะต้องรอนิดนึงแต่ว่าคือ
มันครบรสกว่า
เท่าที่เราเท่าที่เรารู้กันมาคือเนื้อมัน เนื้อบางส่วนมันหายไปด้วย
หายไปด้วย
ในในเวอร์ชัน on air
อ่า
เพราะว่าเอ่อ ทีวีครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ใช่ทีวีแล้วก็เพราะว่าเอ่อเวลาด้วยเนาะ
อืม
ดังนั้นก็ฝากไปดูฝากไปดูใน ไอ ซี อี ด้วยซึ่ง
ใช่
เอาจริงๆก็ถามว่าพวกผมรู้ไหมว่ามันหายอะไรไปบ้างเอาจริงๆไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยแต่ว่าคือเท่าที่เรารู้มาเออ
ใช่ แต่เท่าที่รู้มาคือสิ่งนี้
ใช่
ใช่ดังนั้นก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับผมได้ครับเจอกันครับบ๊ายบายครับ เจอกันพรุ่งนี้ First อี พี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ย